คุณเคยได้ยินเรื่องราวของหนังสือที่เขียนขึ้นเอง โดยไม่มีผู้แต่งไหม เรื่องนี้เริ่มต้นที่ห้องสมุดเก่าแก่ ท่ามกลางชั้นหนังสือสูงเสียดฟ้า กลิ่นกระดาษเก่าและฝุ่นคลุ้งอบอวล ผมเจอหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่โดดเดี่ยว ปกสีดำสนิท ไม่มีชื่อเรื่อง ไม่มีแม้แต่ตัวอักษรใด ๆ เมื่อผมเปิดมันออก หน้าแรกก็ปรากฏตัวอักษรเรียงร้อยเป็นเรื่องราว ราวกับมีใครกำลังเขียนมันอยู่ตรงหน้า เรื่องราวในนั้นน่าสะพรึงกลัว มันเล่าถึงชีวิตของชายคนหนึ่งที่พบว่าทุกสิ่งที่เขาทำทุกการตัดสินใจ ทุกความรู้สึก ล้วนถูกบันทึกไว้ล่วงหน้าในหนังสือเล่มนั้น เขาพยายามเปลี่ยนแปลงมัน พยายามขัดขืนโชคชะตา แต่ทุกครั้งที่เขาทำเช่นนั้น กลับมีหน้าใหม่ปรากฏขึ้น พร้อมเรื่องราวที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม คุณคงคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องแต่ง แต่ผมสัมผัสได้ถึงความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวอักษรเหล่านั้น คืนหนึ่งผมเห็นตัวอักษรบนหน้ากระดาษขยับได้ ราวกับมีชีวิต มันกระซิบชื่อของผม ใช่ครับ ชื่อของผมปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือเล่มนั้น พร้อมเรื่องราวที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น เรื่องราวที่บอกว่าผมกำลังจะหายตัวไป คุณรู้ไหม ผมยังคงเก็บหนังสือเล่มนั้นไว้ เพราะผมเชื่อว่ามันคือประตูสู่ความจริงบางอย่าง ความจริงที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล แต่ผมไม่กล้าเปิดมันอีกเลย เพราะผมกลัวว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นกำลังรอผมอยู่ และบางทีมันอาจกำลังรอคุณอยู่เช่นกัน คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องราวต่อไปให้คุณฟัง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวต่อจากนี้จะทำให้คุณนอนไม่หลับ